ในครั้งนี้ที่เรามาที่บ้านโคกโก่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ แล้วถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่า สำหรับกิจกรรม team building ที่มีมาจริงๆต้องบอกว่าชอบทุกอันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกหัดทำหมากเบ่ง ซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่ที่เราบอกว่าตายแล้วหมากเบ่งคืออะไร จริงๆแล้วเราเคยเห็นกันอยู่ แต่ว่าพอได้มาลองทำ มันก็ไม่ง่ายนะ อันที่สองให้เรียนรู้ภาษาผู้ไทยเทียบกับภาษากลาง อันนี้เป็นอะไรที่ปราบเซียนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนเลย แล้วบางทีเราเดาแล้วเราเอาภาษาเหนือใต้ออกตกมาผสมกันปรากฏว่ามันไม่ใช่ภาษาท้องถิ่น หรือภาษาผู้ไทยของที่นี่ เป็นอะไรที่สนุกสนานมาก แล้วเราก็ได้รับความรู้ใหม่ๆด้วย อันที่สามจะเป็นการที่เราเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาทำให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน คือการที่เอามาทำในเสื้อผ้ากางเกงอะไรต่างๆมาตกแต่ง นั่นก็เป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ว่าเรารู้ว่าเอออะไรน่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามและเราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อันสุดท้ายเนี่ยเก็บของป่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าท่านวิทยากรจะบอกเราว่าถ้าคุณไปเดินป่า คุณเจอเจ็ดสิ่งอย่างเหล่านี้ คุณจะไม่อดตาย
เรามีความสุขใจมากครับแล้วก็สนุกสนานด้วยครับในการที่ได้มาทำกิจกรรมที่บ้านโคกโก่งจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้
สิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราได้เรียนรู้และเราก็คิดว่าการมาบ้านโคกโก่งเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และเป็นสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะหาไม่ได้จากที่อื่น
อยากจะเชิญชวนให้บริษัทต่างๆนะครับเข้ามาร่วมทำกิจกรรม
ที่บ้านโคกโก่งกาฬสินธุ์เนี่ยเราจะได้ออกจากสิ่งที่เราคุ้นเคย ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีค่ามากๆ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันจะเดินมาหาเรา เราก็จะต้องมีโอกาสได้มาสัมผัสชนบทโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่นะคะ ก็ขอย้ำอีกทีบ้านโคกโก่งกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติ เราจะเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ระหว่างข้างทาง ระหว่างที่เราทำกิจกรรม อันนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ากับชีวิตมากค่ะ